วันนี้กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะคะ สาขาสองค่ะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ถัดจากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ วันนี้ก็มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะ Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ Prerunner นะคะอ่าราคาเราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะ ป้ายแดงราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โอ้ประหยัดไป สามแสน เลยเนาะลูกค้าเนาะ save ได้เยอะเลยนะคะนะสำหรับใครที่มองหารถอยู่นะคะ นะรถสวยๆนะคะใช้งาน สภาพน่าใช้งานนะคะแนะนำเลยนะคะ นึกถึงเราได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะคะรถ รถที่เพชรยนต์เราคัดสรรคุณภาพนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะ ได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ให้ดูในส่วนของตาไฟค่ะ ในส่วนของตาไฟนะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะคะเนี่ยค่ะ ไฟเดิมๆสวยๆนะคะ แล้วก็จะได้ไฟตัว daytime นะคะ running นะคะ ตัวนี้ นะคะเป็นตัว L หลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะนะคะ ออกแบบมาใหม่แล้วนะคะนะคะหน้าหล่อเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าได้เป็นตัวสีดำนะคะ นะคะทำออกมาตัดกับตัวรถสีขาวนะคะนะคะ สวยเลยนะคะ ในส่วนของ กันชนนะคะนะคะ โฉมใหม่นะคะ สวยๆเลยนะคะกันชน ไฟ Daylight Spotlight นะคะ ตัวนี้จะได้สปอตไลท์มาด้วยนะคะ จากโรงงานนะคะ ในส่วนของยางนะคะ นะคะ ยางนะคะ แม็กนะคะ เจ้าของเดิม สไตล์แม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะแม็กเดิมๆสวยๆไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ รักษา สภาพแบบสวยเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวกระจกมองข้างกันนะคะ เนี่ยค่ะกระจกมองข้างก็จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ นะได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ มีบันไดมาให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะบันได ข้างด้วยนะคะ ส่วนตัวมือเปิดนะคะ จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้ได้ กันสาดมาพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาชมรอบนอกกันนะคะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ นะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ นะคะ อ่าด้านหลังนะคะเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของตาไฟหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวมือเปิดด้านหลังก็ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะคันนี้ได้กล้องแล้วนะคะ กล้องมาจากโรงงานเลยนะคะ นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ตรง ท้ายรถนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะพร้อมท่อนะคะให้แล้วเรียบร้อยใส่ท่อพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะใครได้คันนี้ไปนะคะคุ้มเลยนะคะไม่ต้องทำอะไรค่ะนะเอาไปขับได้เลยในราคานี้นะคะเดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ นั่งสบายนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้า นะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ นาฬิกา นะคะ ได้นาฬิกามาพร้อมนะคะ Toyota เขาให้มาด้วยนะคะออปชั่นเยอะนะคะ ในส่วนของจอเครื่องเล่นตัวนี้ได้เป็นจอ Android นะคะหน้าจอแปดนิ้วนะคะระบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เกียร์เอ่อ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานะคะ นะคะก็ได้เป็นหกสปีดนะคะ ให้ดูภายในสภาพสวยนะคะ ริ้วรอยไม่มีเลยนะคะเบาะจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นะคะให้ดูเลยนะคะว่า ภายในสวยนะคะ นะคะ หลังคานะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในห้องเครื่องกันนะคะ ดูภายในห้องเครื่องกันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ ค่ะให้ดูกันเลยนะคะ ว่าเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะนะคะการรักษารถนะคะ ได้ดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ จะได้เป็นอ่ะ วี เอ็น Turbo Intercooler นะคะ ลูกค้าเนาะอ่า ระบบ การจ่ายน้ำมันตัวนี้จะได้เป็นหัวฉีด Direct Injection Common Rail นะคะ เนี่ยค่ะ เชื้อเพลิงนะคะ รองรับอ่าดีเซล ไบโอ ดีเซล บี ห้า นะคะ อ่าค่ะ รถทุกวันนะคะ สวยนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูกันนะคะ ในส่วนของตัวคานนะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ เดิมๆสวยๆนะคะ ดูได้เลยค่ะรอยเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะยังเหลือให้เห็นเลยนะคะ รถของเรานะคะ นำเข้ามานะคะ ไม่มีรถ ตัดต่อดัดแปลงพลิกคว่ำ จมน้ำชนหนักเราไม่นำเข้ามานะคะ เราคัดสรรแต่รถเกรด เอ คุณภาพมาไว้ให้คุณลูกค้านะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงแท้จากโรงงานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพาชมรอบๆคันของเจ้าคันนี้แล้วนะคะเนาะทั้งภายในภายนอกแล้วก็ภายในห้องเครื่องแล้วนะคะเนาะสำหรับลูกค้านะคะ หรือท่านผู้ชมที่กำลังชมรีวิวคันนี้อยู่นะคะเนาะแจ้งนิดนึงว่าถ้า ลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับแพตตี้ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ หรือ เข้ามาดูรถไม่ถูกก็โทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะเนาะแจ้งไว้นิดนึงนะคะว่าของเรามีสองสาขาด้วยกันนะคะค่ะสาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะเพชรยนต์นะคะ กรุงเทพมีนบุรีค่ะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ ตามที่แจ้งเบื้องต้นไว้บนคลิปเลยนะคะค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิป ต่อๆไปนะคะและจะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนในการอัปเดตรีวิวคลิปให้กับลูกค้านะคะ ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ วันนี้แพตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในรีวิวคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ